สวัสดีค่ะ มาเช็คพลังงานความรักของคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานเป็นการอ่านแบบ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในบางความสัมพันธ์เนี่ยพลังงานช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าขัดแย้งกันนิดหน่อยนะ รู้สึกว่าความแตกต่างนะคะ มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันมีความไม่สามัคคีเกิดขึ้นนะณพลังงานตอนนี้นะคะ แล้วคุณก็ต้องการเวลานะที่จะดูแลรักษา healing จิตใจตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณมีความรู้สึก negative มีความรู้สึกลบตอนนี้ก็อยากให้ปลดปล่อยพลังงานลบๆนะคะ แล้วก็รับพลังงานบวกเข้ามาแทนที่นะคะ ขอดูอีกใบนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกโหยหา รู้สึกเศร้านะคะ รู้สึกว่าผิดหวังในบางอย่างนะ แล้วเกิดความรู้สึกไม่สบายใจในช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้คุณเนี่ย heal ใจตัวเองนะคะ ปลดปล่อยพลังงานลบต่างๆ ที่คุณมีนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตต่อไปค่ะ ให้กำลังใจให้พลังตัวเองนะคะ อย่าให้ตัวเองตกอยู่ในการสั่นสะเทือนที่ต่ำเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะต้องดูแลรักษาจิตใจของคุณเองแล้วค่ะ